สวัสดีค่ะยายรวย พาจ้วดช่องมิวสิค ซาแน้ว มื้อนี้สิมากินตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่า
กินข้าวข้าวแลง
กินข้าวแลงอ่าได้ตำบักหุ่งกับขนมเส้น
เออเรียกอยากเห็นเน่าอยู่
เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อค่ะเด้อมา
สวัสดีครับเฮียตั้มหำใหญ่เลยครับเด้อนำเลยครับบอดี้ได้แล้ว
ยาว นำเลย
พุละปั้น
เออพุละปั้นทอไข่น่ะ
พุละ
เข้ากันฮ้อน
เอ้ยมีจอเบิ่งแบบนี้ได้ไหมเนาะ
เออ
โอ้เอาก่อน
ผักก็อยู่ใกล้ๆอะไรเนี่ย
นั่นผักจะมากิน
อืมนี่แต่ว่ามันเป็นใบโหระพา
เขาตำหุ่ง
อืมมื้อนี้ตำบักหุ่งมื้อนี้บ่มีแนวกินดอกอยู่กรุงเทพก็ได้
อืม อืม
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 ต่อไปเป็นข่าวเกษตร
<laughs> เกษตรกร
อืม ผักเกษตร
อืม
ข้าวเกษตร
ผักบุ้ง
เกษตรเกษตรอ่อนกินได้ทั้งเปียกทั้งในเกษตรแก่กินได้แต่ใน
แม่น แม่น ผักบุ้งเก็บอยู่น้ำคลอง
อืม คลองสระ
คลองแถวนี้ละ
บ่
เนี่ย ผักบุ้ง
วันวันคลองแม่น้ำเจ้าพระยา
บัว แล้วก็
น้ำ น้ำจีนมาลงแล้ว
อืมเอาลงเลย
จากติ้วหน่อย
อืมผักเกษตรอ่อน
อืม
แล้วก็ ผักชีลาวพี่น้อง
เออสีดาวจะดำหง
อืม กินเพื่อช่วยเนี้ยผัก
อืม อืมจับอุบละ
อืม
ใช้ผักซีมันถือกันจะว่าลองดู
บ่ถือกันยำลงท้องแล้ว
ห่วย
ถือบ่ถือก็บ่รู้แล้ว
อืม
ถือบ่
อืม เออ สิปีเลย มันเสียน
อืม
เอาไหม
เอาปิด
อืม บ่กินหลายกำลังลดหุ่นอยู่
ตำนี่ล่ะตัวเจ้าของ
อ่ะ ขอฝากไว้ข้างกล้องหน่อยเด้อ
คันบ่ปิดมันจกดู
เมียนอยู่ เบิดแล้วก็เศร้าเบิดแล้วเบิดเลย
อืม นั่น
ได้กินแต่ตำหุ่งเล่น อืม
กูล่ะ อืม เออ
แล้วน้ำจีน
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บไปเลยเนาะ
อืมก็อยู่หม้องเก่านี่แหละพี่น้องบ่ทันได้ไปไสดอก
อืม
อืม
ไปอยู่ไปก็มาอีก
อืม อืม
อืม เอาแซ่บไปตำหุ่งแซ่บเลย
อืม ครับด้วย
สมแล้วมาอยู่
อืม
ร้านนี้คำสั่งนัวก็ได้นัวของเรา
โอ้
คำสั่งเปรี้ยวหวานก็ได้เปรี้ยวหวานของเรา
อืมสั่งนัวพอดี
อืม อืมเปรี้ยวของเน่าเคยเสีย
อืมแก้ไอ
ยำ ยำเปรี้ยวของเน่าเลย
เป็นยา มึงเนี่ยแกวยำเด้อกูคาน่ะ
อืม อื่นด้วยด้วย
อืม
อืมมาบงสายตา
อืม
อืมหมูเน่าน้ำน้ำ
ไม่เปียกมันเนาะ
อืม มักได้มากินเปรี้ยวหน้า
มองเขาพากินบ่กิน เขาให้กินน้ำมันเขาบ่ให้กินเปลือกมัน
น้ำมันขมเปรี้ยวไอ้น้ำมันสม
อืมอืม
เปลือกเปลือกมันผสมแห้ง
อืมสตอเล่า
แค่เส้นมันหุ้มมาเนี่ยมักมัก เส้นใหญ่ๆดีก็แบบขูดๆอ่ะมัน
แมน อืม
อ่อนๆก็ยังวุ้นเส้นบ่แบบ
อืมมันอ่อนเบิด
อืม
สตอลาว
ข้าวเกษตรบ่
เออข้าวเกษตร
เกษตรแก
อืม
บรรยากาศก็สิมีเครื่องบินบินข้ามหัวแน่น้อยเด้อคุณดูทางฟ้า
อืม
อืม
อ่ะ
บ้านอยู่ใกล้สนามบิน
บิดหมวดเครื่องบินไว้
บินเอ้ยให้ขึ้นมาบินมาเครื่องบินมันยังบินมาให้เราอยู่
อืม ก็แสดงว่ามันฟังความ
เสร็จแล้วคนขายโทรศัพท์ตัวเฮาเด้
อืม ปิดไว้ว่าซั่น
อืมเอามาปิดหมอเครื่องบินไว้น้ำสายคลิปเลย
อืม
ยังบินมาให้เราอยู่
แม่น
อืมอืม หาว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดเขา
อืม
พอคนบ่กินเผ็ด
มันใส่ซีหน่วย
สิ่งเราไปยังหน่วยห้าบาท
แม่น
แต่ไม่ห้าบาทใช้สามหน่วย
คุณบ่พริกกะบ่อึด
อืมกูเอง
ปลูกเองแต่ว่าบ่เห็นดอกบ่ได้หันกล้องไปให้เบิ่ง
<laughs> บ่มีตากล้องตากล้องทั้งทั้งถ่ายทั้งกิน
อืม บ่มีคนถ่ายให้
อืม
บ่ทันได้รวยยังจนอยู่
อืม อืม หลอนบ่ได้กินโดนกว่าเท่า
อืม ไปกินโดนจับ
อืม บ่ได้ถ่ายคลิปโดนละพร้อม
รวย ประมาณปีนึงแล้วมั้ง
อ่ะโทษสิพอสิบนาทียังได้สิเบิดหรอก
เจ้า ตัวจะพอ
อืม อืม
กินเงินดำมั้ง
อืม น่าไม่ยอมหอมหรอก
อืม
เวลาซับป่ะ
แม่น
เนี่ยอย่าง
บ่ต้องลาลี
อืม มาน้ำเส้นมา
อืมขนมเส้นกินนั่งตั้งเขา
มันบ่เผ็ดน้ำแดงกินน้ำเส้น
เออ
มันบ่ฮ้อนคือเขา
แม่น
เขาฮ้อนแห้งฮ้อนแห้งเผ็ดเว้ย
เออ
อืม
อืม
มีเสียงนกฮ้องก็ธรรมชาติ
ว่า
ธรรมชาติในกรุงเทพ เป็นไง นกเลี้ยงไว้ได้ในห้องเลี้ยงแบบปล่อยได้บ่ได้เลี้ยงแบบขังได้
<laughs> ปุ่นเรื่องฟาร์มก็มี
อืม
ปุ่น
โอ้บินไกลหัวได้เพิ่นเห็นบ่
เออปุ่น
มันไม่แล้วไม่กินข้าวแล้วนก
อืม
มาพี่มันกินข้าวคือเผือนก
อืม
นกเขาครับนกกระจอกครับ มันเคยได้กินเขามา
กระจอกเทศ
อืม เจ็บในกระจอกแค่เดียว
เอากระจอกเทศอยู่กรุงเทพ
อ๋อกระจอกเทศว่ากระจอกเทศ
อืม บ่
หากระจอกเทศมันสิตัวยังไง
อืม
คนขึ้นขี้ได้หมดแล้วนกกระจอกเทศ
อืม ว้ายขี้ได้แล้ว ใครมันว่ามันซ้ำนี่ป่ะ
อืม
นี่คนนี้
ในโอไข่ห่านเลย
อืม อ่า
เสียงมันได้ดังโปก ไฟมันติดอยู่บ่ไหม
เอ๊ะ
โอ้เผ็ด สี่หน่วย เผ็ดสำหรับคนบ่กินเผ็ดเด้อมันก็บ่เผ็ดดอก
แม่นบ่เผ็ดดอก
ให้แห้งนี่บ่กินเผ็ด
คนเราคนเขาฮอดหน่วยมันกลับใส่
บ่อยากกินเผ็ดสิข้านหูฮา
อืม
ตอนนี้ก็หูฮาเอ้ยเดี๋ยว
สงสารตับเลยบ่กินเผ็ด
เหงื่อไหลผ้าหน้าเหรอ
เนี่ยขนาดเผ็ดซ้ำนี่อ่ะ
อืม
อืม
เออ มันเส้น มันเส้นบางลายมัน
จากนาทีป่ะ
เจ็ด
อืม
เบิดพอดีเลย
อืม
อันนี้เบิดพอดีสิบนาทีพอดี
แน่น
อืม
อ่า
หน่อยขอตาทางแงนเลย
บอกอย่าซีดบอกอย่าซีด
ว่า <laughs> ตีพระบุญนะ
ตีนยันนะบุญนิด โอ้บอกอย่าซีด
ต้องกินไข่ให้นานป่ะ
เออ
อย่าน้องไงนะ
ยันเออลงน้ำหมดแล้ว บรรยากาศน้ำให้น้ำ
อืม เอาอย่างดูเอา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  เอา เห็นเขาเป็นคนแบบ
อู้อู้ ใส่รัวๆรัว
ต้องกินแบบเบาๆไทยนะ
อืม อืม
เฮ้ยอย่างเขาแม่คนเฮ้ยเขาคนป่า
เอออู้อู้ กินบะสันมุมมาม
อืม
ซากินกับแซ่บอยู่เด้อเนาะ
อืม
ตำบักหุ่งก็ได้
มันเลยไม่กินโดนแล้ว
อืม
ทำเองก็มาจำเขาเนี่ย
ว่า แม่ตำบ่แซ่บเดี๋ยวนี้ฝีมือตก
อืม
บ่คือเขาเฮ็ด
ของเพิ่ม ใส่ผงชูรสหน่อยลงเลย
อืม
แต่เพิ่นนุ่มๆมันใจไหล
ไม่คนขายเขาต้องใส่หลายอยู่แล้ว
เขามาเพราะอย่างมันเก็บขา
อืมบ่กินผงชูรสใส่หน่อยลง
อืม ใส่หน่อยลง เพื่อสุขภาพ
อืมกินเยอะหันบ่หลาย
มือละโลขนาดพี่น้องมือละ
กินเท่าปริมาณ กินได้แต่ว่าให้มีปริมาณ
เส้นเส้นก็ได้หลายเพราะเพราะนี่อยู่เลย ได้หลายก็หลายอื่นเลย
อืมแม่นอยู่
เอามานั่งแทนเส้นมะฮุ่งหน่อย
เจ็บห้องหน่อยเราไม่จะบักเขือเทศ
อืม สี่สิบบาทเนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บักเขือเทศแพง
บนเด้ใส่สี่เปียงนึงหน่อยเดียวเนี่ย
อืม
อืม เดี๋ยวหน่อยเดียวเลยบอกเลย
แม่น
แต่เขาไม่ต้องใส่บางหารไว้
อืม
นะลาก่อนแล้วครบสิบนาทีเราเผ็ดเอาทำไมไปน้องเผ็ดแห้งครบสิบนาทีแล้วลาก่อนลาก่อนทำไมเลยเออให้เบิ่งกดใจกดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อสาธุ
อ่ะตอนน่ะลาหน่อยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับสไครต์ให้นำนะคะเด้อ
ว่าเผ็ดเนาะ เอาแตะศิลาบลาแล้วเผ็ดอ่ะ
เออเผ็ดแห้ง บ๊ายบาย เป็นได
เป็นไดโอ้ลืมเปล่า
ลืมเบาเป็นไดเนาะ
เอ้ามันมีคนวางกล้องไปไหนโอ้ยวางสายโอ้กดกล้อง
ไปกดซะก่อน
โอ้
มันสิเลย
ตากล้องค่าจะเผ็ดอะไร
ข้าแต่เผ็ดแห้ง
อืมอ๋อ
มันได้ไปกินน้ำอยู่